สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวการใช้งาน Honor Magic หก Pro นะครับ ประมาณ หนึ่ง ปีกว่า ซึ่งตอนนี้ เจ็ด Pro ก็ออกไปแล้วนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อ Magic หก Pro มือสอง หรือไม่ก็มือหนึ่ง เจ็ด Pro นะครับ เพราะว่ามันห่างกันแค่ปีเดียว มันไม่ได้มีความต่างเยอะนะครับ นอกจากดีไซน์ที่บางลงแล้วก็ชิปเซตใหม่นะครับ ความรู้สึกในการใช้งานนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นสองภาคนะครับ ก็คือ ภาคแรกก็คือจะเป็นในเรื่องของการใช้งานประสบการณ์ที่ประทับใจนะครับ แล้วก็ภาคที่สอง ก็คือจะเป็นในเรื่องของข้อตินะครับ สำหรับความประทับใจเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ สิบสอง ข้อนะครับ ผมจะพูดถึงความประทับใจก่อน แล้วก็จะพูดความไม่ประทับใจในภายหลังนะครับ ข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของการจับถือนะครับ ค่อนข้างที่จะ จับถนัดมือจับไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ เทียบกับ เอ ยี่สิบห้า Ultra หรือไม่ก็ เอ ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ความใหญ่มันจะต่างกัน เวลาจับถือเนี่ยมันจะความรู้สึกมันจะต่างกันนะครับ แต่ว่า ด้วยกล้องที่มันอยู่ตรงกลางแล้วมันจะนูนออกมาเยอะนะครับ ทำให้เวลาจับถือเนี่ยน้ำหนักจะเทไปข้างหน้าเยอะนะครับ แล้วก็ตัวกล้องเองเนี่ย มันค่อนข้างที่จะนูนแล้วมันเวลาจับเนี่ยจะไปโดนกล้องนะครับ ก็เลยต้องซื้อเคส ที่ปิดกล้องมานะครับ ไม่งั้นคือกล้องลายชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เหมือนกับ iPhone Samsung ที่กล้องจะอยู่ด้านข้างเนาะนะครับ ก็จะไม่ค่อยไปโดนกล้อง <coughs> จะไม่ค่อยไปโดนกล้องสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ด้วยเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ มัน ด้วยความที่มันเป็นตัวท็อปเขาก็ต้องยัดทุกอย่างมาใช่ไหมนะครับ มันก็เลยน้ำหนักจะเยอะไปนิดนึง แต่ว่าการจับมือ เอ่อ การจับถือเนี่ยค่อนข้างที่จะถนัดนะครับ ความกว้างมันไม่กว้างจนเกินไปนะฮะ ข้อที่สองก็คือในเรื่องของสี สีสันหน้าจอ มันค่อนข้างที่จะสวยงามนะ ส่วนตัวที่ซื้อ Magic หก Pro นะครับ เพราะว่าชอบสีสันหน้าจอของนางด้วยนะฮะ แต่ว่าถามว่าสู้ Samsung ได้ไหม ส่วนตัวคิดว่าไม่นะ เพราะว่านางจะเก่งที่สุดในเรื่องนี้ แต่นางก็จะมีข้อเสียของนางก็คือ อาจจะจะชอบเป็นเส้นเวลาใช้ไปนานๆเนาะนะครับ อันนี้คือออกนอกประเด็นแล้วนะครับ ข้อที่สามก็คือ เรื่องของกล้องนะครับ ผมจะพูดถึงกล้องหลังก่อนละกัน กล้องหลังเนี่ยเวลาถ่ายภาพย้อนแสงมันจะสวยมาก แล้วก็ทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็เรื่องของกล้องเนี่ยนางจะโม้ไว้เยอะนะครับ อ่า สิ่งที่ทำได้ดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจับภาพภายในเสี้ยววินาที อันนี้คือทำได้จริงแล้วก็ทำได้ดีเลยนะครับ ส่วน ในการถ่ายส่วนอื่นๆเนี่ยก็ ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ทำได้ดีทั่วๆไปปกติ แต่ก็ส่วนตัวชอบ iPhone มากกว่านะครับ ก็เรื่องของความมีมิติของภาพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วเวลาถ่ายภาพออกมาเนี่ย ภาพของนางจะมีการดึงสีขึ้นมานิดนึงครับ จากความเป็นจริงประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ภาพมันจะดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ จะทำให้ภาพมันจะดูดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย นะฮะ สีจริงมันเป็นสีเลือดหมูนะครับ แต่ว่าในกล้องมันอาจจะสีมันจะแดงแจ๊ดนิดนึงนะครับ ตัวซอฟต์แวร์เขาบีบ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับกล้องหน้านะครับ ถ้าเราเข้าจาก แอปกล้องเพียวๆเลยเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีนะ พูดถึงอ่ะ เออนางทำได้ดีเลย นะ แต่ว่า ถ้าเราใช้ผ่าน แอป Official นะครับ อย่างพวก แอป ไลน์ แอป Face อย่างเงี้ย เราวิดีโอคอลเงี้ย คุณภาพของภาพที่ออกมาเนี่ย จะเป็นประมาณ จะเป็นประมาณ เอช ดี นะครับ ซึ่ง ถือว่าไม่ผ่าน แต่ว่าอันนี้มันเป็นปัญหาเชิงซอฟต์แวร์นะ มันไม่ ไม่ ไม่ใช่ปัญหา กับตัว Honor โดยตรงนะครับ ก็มันจะเป็นหลายๆเรื่องรวมกันนะครับ ตั้งแต่ผู้ผลิตแอปนะครับ แล้วก็ตัว Android แล้วก็ตัวซอฟต์ ตัว ตัวซอฟต์แวร์ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ของ Honor เองนะครับ แล้วก็ตัววิดีโอที่ผมถ่ายเนี่ยก็ถ่ายมาจากกล้องหน้าของ Honor เองนะครับ ก็ถ้า กล้องเพียวๆเนี่ยทำได้ดีนะฮะ ข้อที่ห้านะครับ ก็คือในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น สำหรับ การกันน้ำเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็ทำได้จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปจุ่มลึกๆเลยเนี่ย กันได้ไหมอันนี้ไม่ทราบนะครับ ไม่ได้ลองแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะลองนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ตรงกับ การใช้งานในชีวิตจริงๆนะฮะก็จะลองแค่ที่ต้องใช้จริงๆนะครับ อย่างเช่น ใส่เล่นน้ำฝนนะครับ คือบางทีเราทำงานเราเปียกเนี่ยมันก็ต้องเปียกอยู่แล้วใช่ไหม อันนี้คือความจำเป็นในชีวิต แล้วก็เล่นสงกรานต์นะครับ บางคือเวลาเราไปไหนเราก็ต้องพกโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ อันนี้คือความจำเป็นในชีวิต ก็ทดสอบมาแล้วนะครับ ก็กันได้จริง แต่ว่าเวลาขณะที่ใช้งานเนี่ยจะมีอาการ เวลาเราใส่เล่นน้ำด้วยเนี่ยจะมีอาการลั่นจอบ่อยนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยจะมีกระแสไฟฟ้านำเนาะนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติแหละนะครับ แล้วก็ เวลาเราใช้เล่นน้ำด้วยเนี่ย เราจะใช้โทรไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่า เราฟังเสียงไม่รู้เรื่องเนาะ น้ำจะเข้าไปเกาะอยู่ในรูลำโพงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะโทรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอากลับมาในร่มก่อน แล้วก็สะเด็ดน้ำก่อนถึงจะเล่นจะโทรได้ แล้วก็จะฟังได้นะ โทรได้แต่มันฟังไม่รู้เรื่องไง เออ นั่นแหละนะครับ ก็คือสรุปแล้ว การใช้งานกันน้ำเนี่ยใช้ได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูด้วยนะ แต่ว่าในระยะยาวจะมีผลข้างเคียงไหม อันนี้บอกยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งใช้มาปีกว่า ยัง กำลังจะเข้าสองปีนะครับ ครับข้อต่อไปข้อที่หกก็คือเรื่องแบต แบตนางเนี่ยจะค่อนข้างจะอึดมากชาร์จเร็วมากอย่างปกติเนี่ย ถ้าเราใช้ iPhone เวลาเราก่อนนอนเราก็จะชาร์จทิ้งไว้ใช่ไหมแต่ว่าใช้ตัว Honor เองเนี่ยผมไม่เคยใช้ไม่เคยชาร์จทิ้งข้ามคืนนะครับผมตื่นมาก่อนล้างหน้าแปรงฟันก็ชาร์จทิ้งไว้แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันเต็มตัวประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับก็เต็มแล้วนะฮะ ผมใช้ทั้งวันอย่างเงี้ยสมมติว่าเหลือประมาณ ก่อนนอนเหลือประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละนะครับแล้วก็ตื่นมาค่อยชาร์จนะครับ แล้วก็แบตก็อึดมากนะสุดยอด ข้อที่เจ็ดนะครับในเรื่องของซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะมีความเสถียรมากนะครับ เสถียรแบบสุดๆอ่ะแทบจะเสถียรกว่า iOS ก็ว่าได้นะครับก็คือหลายๆคนอาจจะเถียงนะฮะ ส่วนผมเองก็จะเป็นแฟนแฟนพันธุ์แท้ของ Apple นะนะครับของเขาเนี่ยเล่นติดมือก็จริงเสถียรจริงนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ Apple เนี่ยเขาจัดการความร้อนได้ไม่ดีนะครับก็เลยจะมีอาการค้างบ่อยกระตุกบ่อยนะครับถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งแม้จะเล่นแค่ Facebook Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเล่นนานๆไปมันก็จะมีอาการที่จะร้อนมากนะฮะแต่ว่าตัว Honor เองเนี่ย คือซอฟต์แวร์เขาเขาลื่นแล้วก็เขาก็จัดการความร้อนดีนะครับก็เลยอาการกระตุกเนี่ยค่อนข้างจะน้อยหรือแทบจะไม่มีเลยนะถ้าเราไม่ใช้งานมันหนักจริงๆอย่างเช่นสะท้อนภาพจอออกสู่จอใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างหนัก นะก็จะมีเริ่มมีอาการร้อนนะครับหรือไม่ก็เล่นเกมสักเล่นเกมสักชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็คือจะเป็นการใช้งานหนักอันนี้ถึงจะเจอความร้อนนะครับ ข้อที่แปดก็คือในเรื่องของการสแกนหน้านะครับ เขาบอกว่ามันเป็นการสแกนหน้าแบบ สาม ดี เนาะแต่ว่าถามว่า ความปลอดภัยมันจะเท่ากับ ของ Apple ไหมนะครับคิดว่าไม่นะครับแต่ว่าไม่ได้มีข้อมูลเชิงเทคนิคมายืนยันนะแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ สำหรับการสแกนเข้าแอปธนาคารต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็สแกนได้หมดเลยนะฮะ ข้อที่เก้าก็คือเรื่องของการสแกนนิ้วนะครับ ถือว่าทำได้ดีแล้วก็รวดเร็วนะครับแม่นยำไหมไม่รู้ว่าแม่นยำแค่ไหนแต่ว่าจากที่ใช้มาคือแม่นยำนะครับ แต่ว่าตัว Honor หก Pro เนี่ยตัวสแกนนิ้วมาอยู่ต่ำไปหน่อย ก็เลยเวลาสแกนเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงแล้วก็เสี่ยงตกนะครับถ้าเราไม่จับสองมือ แต่ปัญหานี้ถูกแก้ไปแล้วในตัวเจ็ด Pro นะครับจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น ข้อต่อไปข้อที่สิบก็คือในโหมดของ Parallel นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดแบบ มีโทรศัพท์สองเครื่องในหนึ่งเครื่องนะครับจะเป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งเหมาะสำหรับพนักงานออฟฟิศนะครับที่จะต้องเก็บข้อมูลของที่ทำงานเยอะๆ หรือว่าเก็บข้อมูลของลูกค้าเยอะๆนะครับอันนี้ก็จะเหมาะแบบนี้ นะฮะแต่ว่าด้วยอาชีพผมเนี่ยไม่ได้ใช้งานนะครับก็เลย ไม่ได้ว้าวกับ โหมดนี้นะครับ ในเชิงปฏิบัติเนี่ยถามว่าจะมีปัญหาไหมยังรับรองไม่ได้ครับ เพราะว่าผมแทบจะไม่ได้ใช้เลย แต่ว่าจากการเข้าไปใช้ดูนะครับ เปิดปิดเข้าแอปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เบื้องต้นเนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับ แต่คิดว่าน่าจะคงจะมีปัญหาเยอะอยู่แหละในเชิงปฏิบัตินะครับ ข้อที่สิบเอ็ดก็คือเรื่องของลำโพง ถือว่าทำได้ดีนะ ทำได้ดีมากเลยแหละ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีมิติ อย่างแฟนผมเนี่ยจะใช้ตัว iPhone สิบหก เนาะ แต่ต่อให้ Android ทำได้ดีแค่ไหนก็ยังสู้ iPhone ไม่ได้นะ อันนี้บอกก่อนนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของการเชื่อมบลูทูธนะครับ อย่างผมเนี่ยจะเชื่อมบลูทูธกับตัว Smart Watch เนาะ แล้วก็ตัวหูฟังบลูทูธนะครับ ค่อนข้างที่จะจับไว จับเร็ว แล้วก็เสถียรไม่หลุดนะครับ ไม่หลุด แล้วก็เวลาเราสมมุติว่าผมใส่ Smart Watch ไป ใช่ไหม ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย เวลา เวลามันหลุดการเชื่อมต่อ มันก็จะ จะแจ้งเตือนว่าหลุดการเชื่อมต่อนะครับ แล้วเวลากลับมาโทรศัพท์ มันก็เชื่อมอัตโนมัติของมันเลยนะครับ ก็คือเสถียรแล้วก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ แล้วก็รวดเร็ว ภาคที่สองนะครับ ก็คือผมจะพูดถึงข้อเสียแล้วกัน ส่วนที่ไม่ค่อยประทับใจนะครับ ก็จะมีทั้งปัญหาที่เป็นปัญหาของเขาจริงๆ แล้วก็ปัญหาที่ไม่ใช่ของเขาสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เชิงว่าเป็นปัญหาสำหรับเขาก็ได้นะครับ ก็ลองฟังดูแล้วกัน ข้อที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการเชื่อมบลูทูธนะครับ อย่างผมเนี่ยจะใช้หูฟังบลูทูธ Oppo Enco Air สอง นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยนะฮะ เวลาเราฟังเพลงผ่านบลูทูธของเวลาเชื่อมกับตัว Honor เนี่ย รู้สึกว่าเวลาฟังเพลงจะไม่ค่อยไพเราะนะครับ จะมีความรู้สึกสักๆแสบๆหูหน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้แค่ตัว Oppo นะครับ คือเชื่อมแล้วเนี่ยเวลาฟังจะลื่นหูแล้วมันจะนุ่มนวลนะครับ แต่พอฟังผ่านตัว Honor เนี่ย จะบอกว่าความรู้สึกมันไปอีกแบบหนึ่งที่ไม่ค่อยชื่นชอบสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เวลามีคนโทรเข้ามาเนี่ยมันจะคุยคาสายผ่านไมค์ไม่ได้นะครับ ต้องปิดบลูทูธก่อน แล้วก็คุยปกติ หลังจากนั้นแล้วก็เปิดบลูทูธใหม่ แล้วมาฟังเพลงอย่างนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องนี้นะครับ ปัญหาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเชิงซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งผมใช้มาแล้ว ปีกว่าก็เกือบสองปีแล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียที่น่าหงุดหงิดพอสมควรนะครับ ข้อที่สองก็คือจะเป็นในเรื่องของการฟังเพลงเนาะซึ่งพูดไปแล้วเมื่อกี้ในข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สามก็คือจอโค้ง ปัญหาของจอโค้งเนี่ยเยอะนะนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการลั่นจอนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เคสแล้วจับเพียวๆเนี่ยจะเจออาการจอลั่นนะครับ แต่ด้วยความที่เราใส่เคสแล้วเคสมันดันให้มันหนาขึ้นใช่ไหมเวลาเราจับเราก็จะไม่ไปโดนจอก็เลยจะไม่ค่อยเจอปัญหาจอโค้งนะฮะแต่ว่าเราจะไปเจอตอนเล่นเกมหรือไม่ก็ เวลาเราดูพรีวิวเกมอย่างเงี้ยบางทีมัน เลยขอบ ไปที่จอโค้งอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเราก็ต้องแบบ แยงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เป็นปัญหาเยอะนะแล้วก็เรื่องของการติดฟิล์มนะครับหาติดฟิล์มยากมากเลยว่าแทบไม่ได้เลย สำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยน่าจะหาติดได้นะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะแพงประมาณ ห้าหกร้อยนะฮะ แต่สำหรับคนที่อยู่ ต่างจังหวัดหาติดไม่ได้นะครับ นอกนอกจากฟิล์มไฮโดรเจลแล้วมันก็ใช้ไม่สนุกนะครับ ไม่ลื่นไม่ลื่นติดมือ ก็ต้องซื้อมาติดเองแล้วก็ติดยากนะครับเพราะว่า เป็นผู้ใช้งานทั่วไปเนาะมันไม่ได้ถนัดอะไรแบบนี้ ก็ต้องมาหัดติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบาก ฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นปัญหาเชิงการตลาดแล้วก็เชิงการใช้งานด้วยนะครับ ข้อที่สี่ก็คือในเรื่องของการซูม เรื่องกล้องเนี่ยนางจะโม้ไว้เยอะนะเรื่องการซูมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องของการซูมเนี่ยนางทำได้ไม่ดีนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการซูมแนะนำให้ไป ซัมซุงมากกว่านะครับ ข้อที่หกก็คือโหมดสลิปหน้าจอ สำหรับข้อนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นข้อเสียได้ไหมผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า รูปแบบการใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่าง iPhone อย่างเงี้ยก็จะมีโหมดสลิปหน้าจอแบบ จะเรียกว่าอะไรแบบไม่สลิปเลยเนาะแล้วก็สลิปหน้าจอหนึ่งชั่วโมง นะครับแล้วก็สามสิบนาทียี่สิบนาทีก็ว่างกันไปนะครับแต่ของ Honor เองเนี่ยมีสูงสุดแค่สิบนาทีนะครับ ซึ่งอย่างบางครั้งหรือว่าบ่อยครั้งผมจะใช้งานแบบ ไม่ดับเลยนะ ก็เลยจะเป็นปัญหามากนะครับผมต้องการใช้งานแบบไม่ดับเลยนะผมก็ต้องมาเปิดปิดบ่อยนะก็จะเป็นปัญหาสำหรับผมแต่คิดว่าคงไม่ใช่ปัญหาสำหรับทุกคนนะครับ ข้อที่หกนะครับก็คือเรื่องของ เอ ไอ Honor นะครับ เอ ไอ ของเขาเนี่ย เอออันนี้ก็เป็นข้อดีนะเมื่อกี้ลืมพูดไปในข้อดี เอ ไอ ของเขาจะมีความค่อนข้างที่จะเสถียรนะ ยังจะมีโหมดแบบเวลาเรามองหน้าจอแล้วก็ มันจะแสดงนาฬิกาขึ้นมาเลยแบบพรีวิวหน้าจอ อ่าโทรศัพท์อ่ะเหมือนเราไปแตะหน้าจอเออเหมือนสมาร์ทวอทช์เวลาเราทำขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีนาฬิกาโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเออแบบนั้นเลยนะครับค่อนข้างจะเสถียรแต่มันจะ อ่า ช้านิดนึงนะครับแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง วิหนึ่งวิอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะช้านิดนึง นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเสถียรแต่ข้อเสียคือเวลาเราเปิดโหมด เอ ไอ ทั้งหมดเลยเนี่ย มันค่อนข้างที่จะกินแบตนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน อันนี้คือข้อเสียคือกินแบตแต่ข้อดีคือเสถียรนะครับ สำหรับโหมด Honor เอ ไอ นะครับ ของเขาก็จะมีเยอะนะ ที่แบบว้าวๆเลยเนี่ย ก็จะมีตัวนี้นะครับ ข้อความ Magic ก็คือเราจะดึงข้อความจากรูปภาพได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าอะไรต่างๆ ทำได้หมดเลย แล้วก็เราก็ดึงอะไรนะ สมมุติว่าข้อความอยู่บนรูปภาพใช่ไหม เราก็ดึงข้อความนั้นลงมาใส่ Word ใส่อะไรได้นะครับ อันนี้คือก็คือความเจ๋งของเขา ซึ่งสมัยนี้ก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วเนาะ ไม่ได้ว้าวอะไรนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นในเรื่องของ Magic Touch นะครับ ก็คือว่าเรา Touch แล้วก็ไปค้นหาใน Google อะไรเงี้ย สมมติว่าเราวงกลมอันนี้ไปค้นหาอะไรเงี้ย ข้อมูลนี้อย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นว้าวอะไรนะนะครับ แต่ว่าเขาก็มีมาให้นะครับ เป็นเรื่องปกติของสมัยนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวแปลด้วย เอ ไอ จะเป็นตัวนี้ แอป แอปแปล เอ ไอ ของเขาตัวนี้ ในเชิงปฏิบัติเนี่ยใช้งานได้จริงไหม ผมไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะว่าเนี่ยแปลด้วย เอ ไอ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ ก่อนหน้านี้เนี่ย Android สิบสี่ นะครับ คือ Magic โอ เอส แปด มันจะยังไม่มีภาษาไทย เพิ่งมามี Android สิบห้า นะครับ ภาษาไทยนะ แต่ไม่ ไม่ได้ใช้จะใช้ตัว Google มากกว่า แล้วก็อันนี้นะครับ การตรวจจับอัจฉริยะ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของอ่าที่ผมบอกไปเวลาเรามองหน้าจอมันจะแสดงนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เปิดหน้าจอตลอดเวลาขณะที่มองอะไรอย่างเงี้ย มองเพื่อลดระดับเสียงแจ้งเตือนอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็แสดง เอ โอ ดี Standby ขณะมองเนี่ย เวลาเรามองปุ๊บเหมือนนาฬิกาสมาร์ทวอทช์อะ เวลาเราเงยขึ้นมันก็จะแสดงนาฬิกาขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบนั้น อันนี้ก็คือ เอ ไอ ของเขาที่เจ๋งนะครับ แล้วก็เสถียร แล้วก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของท่าทางอากาศนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพราะว่าผม setting ไว้แล้วนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ ใช้งานได้จริงนะครับ แต่ว่ามันจะมีความ delay นิดนึงนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่มันยังเป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะ แล้วก็ยังไม่สามารถจับได้แบบรวดเร็วฟุบฟับฟุบฟับนะครับ เหมือนซอฟต์แวร์มือถือใหม่ๆ ช่วงนั้นก็จะมีความหนืดความช้าอะไรอย่างนี้แหละนะครับ ก็ต้องรออีกหลายปีกว่าที่มันจะรวดเร็วทันใจนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือการตรวจจับสายตานะครับ เวลาจะมีข้อความแจ้งเตือนเนี่ย เราสามารถใช้สายตาเปิดดูข้อความได้นะครับ แค่นั้นแหละนะครับ มีอยู่แค่นั้นแหละ โอเค เดี๋ยวผมจะทำอันนี้ให้ดูนะฮะ อ่า ผมจะทำโหมดอันนี้ให้ดู โหมดมือ มือ นี่นะครับ นี่เห็นไหม พอผมจับปุ๊บ เอาขอโทษที ถ้าผมจับอย่างนี้ ก็จะผลัดจะได้ภาพหน้าจอนะครับ แล้วก็ถ้าผมทำอย่างนี้ก็จะดันขึ้นเห็นไหม นะครับ ถ้าผมทำอย่างนี้ก็จะดันลง มันค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับ แต่ว่า มีความช้ามีความหนืดหน่อยหนึ่งนะครับ ยังจับไม่ได้แบบฟุบฟับฟุบฟับนะครับ ใช้เวลาจับ ค่อนข้างนานอยู่ ก็ ในเชิงปฏิบัติใช้ได้จริง แต่ว่าไม่ค่อยสะดวกครับ เพราะว่ามันค่อนข้างช้าแล้วก็ไม่ทันใจ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Honor เอ ไอ ใช้ได้จริง แต่ว่ามีความช้าหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือจะเป็นในเรื่องของโหมด Desktop นะครับ โหมด Desktop เนี่ย ใช้สำหรับดู Preview อะไรต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นเรา จะต่อจอออกไปที่จอมอนิเตอร์ขยายภาพนะครับ เพื่อที่จะดู Preview ภาพหรืออะไรเงี้ยได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเอามาใช้งานจริงๆนะครับโหมด Desktop แบบ อ่าเชิงเชิงทำงานเอกสารหรืออะไรอย่างเงี้ยยังใช้ไม่ได้นะครับ ใช้งานจริงยังไม่ได้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกสำหรับโหมด Desktop ให้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้โหมด Desktop ด้วยเนี่ยไม่แนะนำให้ซื้อตัว Magic นะครับ ให้ไปตัว Samsung นะครับคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่าเพราะเขาทำมานานแล้ว นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลัง หาซื้อมือหนึ่ง หรือว่าไม่ก็ มือสองนะครับสำหรับตัว Honor นะครับ แล้วเราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับ ข้ออื่นๆนะครับ ที่ผมไม่ได้พูดไปก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เพื่อแชร์ประสบการณ์และความรู้ในการใช้งานข้อดีข้อเสียของ Honor นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลการตัดสินใจให้กับคนซื้อ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย